สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมนักข่าวอินดี้ก็หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตข่าวสารมานานนะครับวันนี้ก็จะพามาดู ไอ จี นะครับของคุณลิซ่าว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของเธอนั้นจะเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากที่ปล่อยเพลงอ่า Kill This Love ออกไปนะครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าอุ้ยกระแสตอบรับดีมากนะฮะแล้วก็ทุบทำลายสถิติโลกไปแล้วไม่รู้สถิติโลกหรือเปล่านะเอออะก็ลองไปดูนะแล้วช่องผมก็ได้ไลฟ์สดด้วยนะครับเพื่อนๆลองตามมาดูตอนนี้ก็ยังไลฟ์อยู่มาคุยกันได้อ่ะก็คือกดเข้าไปที่ช่องนักข่าวอินดี้เลยนะก็จะขึ้นมาอันแรกมาพูดคุยกับชาวบิงท่านอื่นได้นะฮะ อ่ะวันนี้นะครับมาเข้าเรื่องกันเลยนี่เราดูตอนนี้ผู้ติดตามล่าสุดของเธอนะที่ผมเข้ามาดูตอนนี้เห็นไหมสิบเก้าล้านหก เอ้ยสิบหกล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปดครับผมอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าผม refresh อีกครั้งนึงเนี่ย จะเท่าไหร่เนาะอ่ะแต่ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยผมก็จะไอ ก็คือ จะจะเขียนชื่อคลิปว่าเป็นสิบเจ็ดล้านไปเลยนะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะ ถึงหรือไม่โอ้ยังไม่ถึงครับ อืมเมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้สี่เออขึ้นมาหลักพันกว่านะครับผมอ่ะแต่ก็คือผมจะเขียนชื่อคลิปไปเลยนะว่าสิบเจ็ดล้านนะเขาต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยว อีกไม่เท่าไหร่ก็จะสิบเจ็ดล้านอยู่แล้วนะครับอ่าก็มาให้ดูครับอีกไม่นานเนี่ยครับท่านผู้ชมลองดูนะ อันนี้ หกเก้าแปดนะผมลอง refresh อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้หกเก้าแปดเนาะ นี่ไงเห็นไหมจากหกเก้าแปดเป็นเจ็ดสองศูนย์เห็นไหมครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็ท่านผู้ชมครับก็ขอฝาก อ่าก็มีอัปเดตเพียงเท่านี้ครับอัปเดตยอดผู้ติดตามเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวก็ปาไป สิบเจ็ดล้านแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับอ่าใครที่ว่างๆนะครับ อ่าว่างๆเหงาๆก็เข้ามาดูที่ไลฟ์นี้ได้นะครับไลฟ์สด นี่ครับ นี่ไลฟ์สดของนักข่าวอินดี้นะครับลองดูนะฮะนี่ฮะก็จะมีน้องๆเยอะเลยครับแต่ละคนนี่ก็โอ้โหรู้จักกันทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย อ่านี่ครับลองดูนะครับนี่ อ่าน้องๆเขาก็มาดูไลฟ์สดมาคุยอะไรกันนี้เนาะ อ่ะโอเคครับถ้ายังไงก็มาเจอกันได้นะครับชาวบิงทุกท่านชวนเพื่อนเข้ามานะ อ่าเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกเนาะ วันนี้ผมนักข่าวอินดี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ